น้ำเงินครับชนะศึกอสนิทพันธ์นักชกวัย 16 ปีครับภูมิลำเนานี่มาจากอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนมีชื่อจริงว่านายพิทยุทธมะวันนาครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอสนิทพันธ์ที่จังหวัดลำพูนส่วนมุมแดงครับ ลูกรักส.โสภาจากบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์มีชื่อจริงว่านายจักรพัฒน์แดงโสภาจากนี่นะครับอายุ 15 ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.โสภาครับที่จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์กับลำพูนครับ
จะไปลำพูนต้องผ่านนครสวรรค์ก่อนครับ
จะให้ผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวจับตาดูครับ
นี่แหละครับขยับโยกเดินครับทางนี้
แต่ถ้าลำพูนมา pattaya นี่ต้องผ่านนครสวรรค์ก่อนแล้วครับ
เอาละครับแม่ดูว่าใครจะเป็นทางผ่านของใครครับ
ขยับโยกพยายามจะลงล่างก่อนแล้วครับลูกรัก
นี่ครับพยายามเจาะล่างไปเรื่อยครับลูกรัก
ชนะศึกวางแข้งขวาสวน
ชื่อลูกรักนี่จากนครสวรรค์อีกคนหนึ่งก็คือลูกรักปุ๋ยโฟร์แมนครับ ตอนนี้นี่ถือเพศบรรพชิตครับกำลังบวชอยู่ที่นครสวรรค์
ต้องบอกว่านั่นคือต้นตำรับของลูกรักแหละครับ
นี่นะครับ ขยับเดินสับขาหลอกครับลูกรักเดินเข้าไปนี่ ทางด้าน มุมแดงไม่ตกใจกลัวครับ
ชนะศึกไม่สนแล้วครับ
ชนะศึกไม่สนใจ ผิวได้ผิวครับอย่าสับขาหลอกครับ
จังหวะที่ลูกรักสับขาลงที่แกหวดด้วยขวาทันทีนะครับ
ดูว่าหลอกตัวเองหรือเปล่าครับทางด้านลูกรัก สับไปสับมาไม่ออกสักทีครับ
พยายามจะลงล่างก่อนแล้วครับลูกรัก ชนะศึกเน้นที่แข้งขวาลูกรักขยับเข้าหา ทิ้งด้วยหมัดขวาล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวาทันทีครับชนะศึกเอาแล้วครับลูกรักขวางหน้าเลยเสียบด้วยซ้าย วงในไม่ธรรมดาแล้วครับลูกรัก
นี่นะครับปัดลองกำลังเล็กน้อยครับ จับดูว่าข้อใครแข็งแรงใครดี จับในเข้าไปหาจังหวะเบียดอีกทีนะครับลูกรักเดินเข้าหา
อย่ามาถึงด้วยหมัดขวาชนะศึก ลูกรักขวางหน้าอยู่แล้วครับแล้วปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ
เช็ดศอกสั้นๆครับ เช็คความเหนียวของทางด้านชนะศึก
เน้นที่แข้งขวาแล้วครับชนะศึกเจอแข้งขวาสวนเอาแล้วครับลูกรักจับจังหวะได้แล้วครับ
ยืนมวยนิ่งๆหาจังหวะรอโต้รอบวกครับลูกรัก
ขวามาก็ขวาคืนครับ คนละดอกคนละทีครับ
โยกอีกทีนะครับแข้งโอ้ย้ซ้ายลูกนี้หลังแอนนะครับ
โอ ย
<laughs> จังหวะสุดท้ายนี่ดูไม่จืดเหมือนกันครับลูกนี้ทางชนะศึกโดนเข้าไป
ชนะศึกพยายามจะเน้นที่แข้งขวาต่อยขวาแล้วครับ ลูกรักไม่สนครับมีซ้ายทักขวาแล้วครับ โอ้แกเตะซ้ายก็ได้เตะขวาก็ดีครับลูกรัก เลยโยกเข้ามาวางแข้งขวาเกี่ยวได้คืนด้วยขวาเหมือนกันครับ
พยายามเปิดเกมครับยังหาความลงตัวไม่เจอครับหาช่องเขาทำไม่ถนัดชัดเจน ก็ยังลีลีรอรอครับหาช่องหาโอกาสก็ยังวุ้ยครับซ้ายลูกนี้ลูกรักเริ่มจับเกมได้เอาทีทำลายจังหวะไปทีนึง
หลวมไม่ได้ครับชนะศึกหลวมเข้ามานี่ลูกรักแกมีลูกถีบแล้วครับ ลูกรักโยกขยับเข้าหา ทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดขวาสวน
ครับเกมเริ่มเปิดมากขึ้นครับในช่วงปลายยกที่หนึ่ง
ลูกรักขยับเข้ามาชนะศึกทิ้งด้วยหมัดขวา หมดยกที่หนึ่งครับ กลับมาที่แมตช์สเตเดียมกันอีกครั้งครับ ดูจังหวะภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ นี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับชนะศึก แล้ววงในนี่ขวางแล้วเสียบเลยครับลูกรัก จังหวะขวางแล้วเสียบของแกทำได้ดีครับเอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ
มาเปิดเกมกันต่อครับในยกที่2ออกมาในลูกหลังจับในดักเสียบดักแทง ชนะศึกก็ไม่ยอมครับพยายามไล่แขนสู้
โอ้ยจังหวะศอกขวาของลูกรักแล้ววงในพยายามจะขวางตีเลยครับ ลูกรักดับเครื่องชนเลยครับ
ได้ เดินเข้าหาโอ้ยบวกสองลูกนี้เสียหลักเหมือนกันครับทางด้านชนะศึกโดนเข้าไป หน้าขาวๆนี่ตอนนี้เริ่มแดงก่ำแล้วครับ
โอ้โหถอดมาเสียบด้วยซ้ายเลยครับลูกรักแล้วล็อกในเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา ชากแล้วเสียบขวาเสียบซ้ายเลยครับเสียบซ้ายอีกทีโอ้มาเป็นชุดเลยครับลูกรัก
ถอยร่นไม่เป็นขบวนครับตอนนี้ทางด้านชนะศึก ตั้งตำรารับไม่ทันครับโดนไปหลายขนาดเหลือเกิน
ลูกรักพยายามจะเร่งเกมแล้วชนะศึกเสียบด้วยเข่าขวาคืน กดลงมาเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาเสียบด้วยซ้ายโอ้ย
โอ้สุดท้ายนี่กรรมการเบรกเกมนะครับนับทางด้านชนะศึก แม่จะชนะหรือเปล่าวันนี้ครับโดนเข้าไปหนึ่งนับแล้วครับ
เอาละครับ คุยกันต่อลูกรักกันเบียดเข้าหาทันทีเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายมาเป็นชุดเลยครับขวางแล้วเสียบเสียบอีกทีเสียบอีกทีโอ้ย แทบจะคายของเก่าเลยครับ
โอ้ยอาการมวยสู้ไม่ได้ครับต้องยุติการชกไปเลยครับ รับไปเยอะครับแม่นี่นะครับไม่เป็นไรครับ ไปฟิตซ้อมแล้วมาชกกันใหม่มาแก้ตัวกันใหม่ยังมีโอกาสครับ
โอ้ได้ทีแกมาเป็นชุดเลยครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับลูกรักดูครับจังหวะกดลงมาแล้วเสียบ ดูครับเข้าอาชีพจริงๆครับนักชกจากนครสวรรค์คนนี้จับตาดูดีๆครับโอ้ย ลากมาตียังไงตีกระสอบเลยครับ นี่ครับแม้ว่าจะไม่ทิ้งตัวนี่แทบจะคายของเก่าเลยครับ ชนะศึกโอ้โห เจอเข้าไปอย่างนี้นี่ตับไตไส้พุงเคลื่อนที่เลยครับ ดูครับกดลงมาแล้วเสียบซ้ายขวางได้โอ้ยกระถอดมาแล้วก็ซวกเลยครับ ลูกรักเอาละครับไปว่ากันต่อบนเวทีครับ
Alright, and now let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App Download now on iOS and Android. No bonus Max มวยไทย Mobile App.
Alright, ladies and gentlemen, after just two rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, red corner, ลูกรัก ส.โสภา You can watch the Global Fight Champions Challenge on every Wednesday and Thursday night, 6:25 p.m. Thai time on Spring 26 in Thailand. And you can watch it live in high definition anywhere in the world on the Max Muay Thai Online. Please visit maxmuaythai.com for more information. I'm Sam Max Muay Thai. Thanks for tuning in. สวัสดีครับ.